ครับผม สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด นะครับ กะยินดีครับ มื้อวานทุกคนอาจสิมีโชคมีลาภครับ เอ่อ <laughs> เขาเรียกว่าถูกหวยกันทุกคนนะครับผม อันนี้ก็เป็นโคกหนองนาครับ โมเดล ก็จะเป็นบ่อปลาข้างใน แล้วก็ข้างล่างข้างๆนี่ก็จะเป็นเอ่อรั้วเอ่อมอนเบอรี่ครับ <coughs> ก็มีกล้วย มีอ้อยครับ ข้างในนู่น ส่วนของผมอยู่นี่ครับ นี่ หกไร่ครับ ข้างหลังนู่นก็จะเป็น ต้นมะพร้าวหนึ่งต้นนับข้างต้นมะพร้าวไปก็จะเป็นมะม่วง หนึ่งสองครับ ละแวกนั้นก็คือมะม่วงสิบต้นปลูกขนุนไว้หกต้น เดี๋ยวริมนู้นผักขี้กาบักดินฟ้าบ้านเฮานี่แหละครับผม เปลี่ยนเสาไฟเสาไฟเกษตรก็ฮอดแล้วครับ เสาไฟเกษตรมาตรงนี้ เดี๋ยวจะขอลงตรงนี้ครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูกันว่าขอบขอบนี่สิเกิดยังขึ้นอ่าเนี่ยขอบจากเสานี่มานี่ เดี๋ยวสิดันที่เข้ามาโอเคครับ ก็ให้ทุกคนมันๆนะครับเสาร์วันเสาร์ครับ นี่ คันหัวหน้าเตียนกิ๊บ อ่า ครับ มันมัน